สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ วันจะมาแชร์หมวกไหมพรมถักเองนะคะ วันจะเอาไหมพรมที่วันถักนะคะ หมวกนะคะ ผ้าพันคอนิดหน่อยนะคะ เอามารีวิวนะคะ แล้วก็เอามารีวิวเป็นเทคนิคให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหมวกนะคะ ที่จะใส่ไปเที่ยวหน้าหนาวนี้ เผื่อใครแบบว่าอยากรู้ว่าใส่แล้วมันออกมารูปทรงยังไง แล้วมีทรงอะไรบ้างนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าหมวกที่วันถักเนี่ยนะคะ บางทีมันจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรงาน handmade อะค่ะ มันไม่เหมือนงาน machine นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ รูปทรงนะคะ มันก็จะแบบแตกต่างกันจาก machine นิดนึง แต่ก็วันบางตัวเนี่ยอย่างลายเนี้ยวันก็พยายามทำให้ เอามาจากตัวที่แบบฮิตฮิตเขาเรียกลายเคเบิลนะคะ ของเกาหลี เห็นเขาฮิตฮิตกันอยู่นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ วันก็จะ ให้ดูทรงนี้ก่อนนะคะอ๋อแล้วก็วันอ่ะจะแชร์ trick เล็กๆให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เลือกหมวกนะคะ ว่าให้มันเหมาะสมกับสภาพอากาศของเราด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่หูดับนะคะ ก่อนหน้านี้วันอ่ะถักขายเมื่อปี 2018 นะคะ ถักขายช่วงปีใหม่เป็นของขวัญก็มีลูกค้าบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าทำไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็ถักไปด้วยมันก็เลย ไม่ได้เต็มที่แล้วก็เรามือใหม่ด้วยนะคะ วันดูจาก YouTube ล้วนๆเลยค่ะ ทั้งของประเทศไทยแล้วก็ของต่างประเทศนะคะ แล้วก็เอามาตั้งชื่อหมวกนะคะ วันก็จะตั้งตามตัว หมวกเนี่ยวันตั้งชื่อตามที่ลายที่วันถักตาม YouTube เลยนะคะ อันนี้เป็นลาย Puff Stitch นะคะ มันก็จะเป็นพุ่มๆ ออกมาระดับศีรษะก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้วันใส่แล้ว แต่ตัวนี้วันยังไม่ได้ใส่นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นไหมที่นุ่มแล้วก็หนา อันนี้เป็นไหมขนแกะ นะคะ ป้องกันความหนาวได้ดี แต่มันสั้น วันมองว่ามันสั้น มันทำให้ปิดหูเราไม่หมดนะคะ เดี๋ยววันจะลองใส่ให้ดูนะคะ มันก็จะลงมาหูนิดนิดหนึ่งประมาณนี้ นะคะ แล้วก็จะอยู่ระดับนี้ โดยปกติทั่วไปแล้วเราใส่หมวกอะค่ะ เราก็จะปล่อยผมนะคะ ไม่ค่อยมีใครมัดผมใส่หมวกกันนะคะ แล้วก็จะมาข้างหลังก็จะประมาณนี้ นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีชมพู ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็หนาเหมือนกัน เพราะว่าถักเป็น2ชั้น รับหน้าหนาวได้เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้มันจะสั้นสั้นกว่า นะคะ อันนี้ใส่เป็นแฟชั่นได้ นะคะ หรือถ้าใครผมยาวอยู่แล้วเอาหรือว่าผมยาวอยู่แล้วหรือมีที่ปิดหูก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นลาย puff stitch ลายขวาง นะคะ <laughs> คือว่างมาก <laughs> ถักเยอะ อันนี้ก็ใช้ไหมพรม2เส้นเหมือนกัน หนาเหมือนกันนะคะ อันนี้วันเนี่ยชอบ แต่ถ้ามันหนาวมาก มันเอาไม่อยู่นะคะ อย่างไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เอาไม่อยู่ แต่ไปบนดอยบ้านเราได้อยู่ แต่ทรงมันสวยดีนะ มันแบบ มันวิ้งวิ้ง ไม่หรอกไหมมันวิ้งเอง แต่ว่าทรงมันก็จะพุ่มออกมาเหมือนกัน ประมาณนี้ข้างหลังก็จะประมาณนี้ นะคะ ต่อไป เป็นลาย star อันนี้จะบอกว่าเป็นแฟชั่นสำหรับ อากาศไม่หนาวเลย อย่างเช่น เริ่มหนาวอ่อนๆ อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นแฟชั่นก็ได้นะคะ อันนี้วันถักให้ ลูกสาวหัวหน้าที่ทำงานด้วยแหละ <laughs> นะคะ มันก็จะเป็นลาย star นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบลายนี้ นะคะ อยากให้มันกันหนาวได้ก็แนะนำใช้ไหมพรมที่เป็น cotton เส้นใหญ่ๆนะคะ ถัก ไหมพรม cotton ที่เขาเรียกไหมพรมเกาหลีอะค่ะ บ้านเราจะมีขายนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ ต่อไป ลายนี้ braid stitch นะคะ อันนี้กันหนาวได้ค่ะ นี่ก็จะใส่ก็จะลงไปประมาณนี้ เนาะ หรือว่าถ้าใครแบบชอบก็ดึงข้างหลังลงอีกก็ได้นะคะ ดึงข้างหลังลง ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ ลายต่อไป ลายเคเบิลนะคะ ลายเคเบิลวันจะมี2ตัวนะคะ ตัวเนี้ยไหมพรมเกาหลี อันนี้เป็นไหมของ วันถักที่เมืองไทยนะคะ ถัก นุ่มมาก จะบอกว่าวันน่ะรักไหมเกาหลีของประเทศไทย มากเลย วันไม่รู้ว่าแหล่งผลิตเขาที่ไหน แต่ว่าวันซื้อออนไลน์นะคะ คือมันนุ่ม มันหนา แล้วก็ กันหนาวได้ดีค่ะ นะคะ ใส่ลงมาก็จะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่าให้มันย้อยไปข้างหลังก็พับ อย่างนี้ได้นะคะ มันก็จะย้อยลงไป จริงๆแล้วใส่ให้ปิดหูอย่างเงี้ยเลยก็ได้แต่พอดีว่ามันติดหูเดี๋ยวจะลองใส่ลงไป <laughs> ประมาณนี้ นะคะ อันเนี้ยเหมาะกับ ไปต่างประเทศได้นะคะไปต่างประเทศ คือ หิมะได้ไหม ไม่นะ คือต้องบอกว่าวันอะเคยเจอหิมะไหมวันไม่เคยใส่ตากหิมะนะคะแต่คือเจอหิมะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ มัน หิมะมันเปียกอะนะคะเพราะฉะนั้น ถามว่ามันกัน <laughs> มันก็กันไม่ได้หรอกเพราะเราต้องใส่แจ็คเก็ตที่มีฮูดนะคะแต่ว่ามันก็ช่วยนะคะปิดหูเราได้ดีนะคะแล้วก็ ให้ความอบอุ่นได้นะคะ แล้วก็อันนี้ลายเคเบิลอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะย้อนมาอันนี้เคเบิลตัวนี้เป็นไหมเส้นเล็กนะคะเป็นไหมอะคริลิกนะคะมันก็จะไม่ได้หนามากแต่ใส่ก็บ้านเราได้อะค่ะ กับสภาพอากาศที่ไม่หนาวจัด 15-16 องศาได้อยู่ นะคะ แล้วก็ลายถัดไปอันนี้เป็นทรงผู้ชายนะคะ สติทธรรมดาเลย นะคะเป็นหมวกทรงผู้ชาย นะคะ ยืดนะคะปกติแล้วบางคนเขาก็จะชอบพับ มาอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้มันไม่ยาวมากมันก็จะไม่พับ อันเนี้ยแฟชั่น <laughs> อันนี้วันว่าแฟชั่นนะ ถ้าแบบว่าใครแบบว่าชอบเรียบๆนะคะต่างประเทศอะฮิตทรงนี้นะคะ แล้วก็ อันเนี้ยวันอะถักคู่กับผ้าพันคอด้วยแหละเดี๋ยววันจะลองใส่ อันนี้หมวก ผ้าพันคอ นะคะ วิธีพันผ้าพันคอนะคะ วันยังไม่มีเทคนิคมาก แต่ว่าเวลาวันพันอ่ะ วันก็จะชอบพันตรงนี้ พันถ้ามันยาววันก็จะพันประมาณนี้ นะถ้ายาวกว่านี้วันก็จะ ซ้อนอีกพันเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แต่นี่มันก็แบบ ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เก๋ <laughs> นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ นี่ อันนี้เพิ่ง ถักใหม่ล่าสุดเลย นี่ วันตั้งชื่อเป็นลายอลิซาเบธบันนี่ อลิซาเบธบันนี่นะคะ เพราะว่าคนที่เขาสอนถักอะค่ะ เขาเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาก็ตั้งชื่อนี้ นะคะ วันก็เลยตั้งชื่อตาม ตัวเนี้ย วันถักเพื่อหน้าหนาว ของที่นี่โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าวันไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะคะ ก็คือ วันอยู่สกอตแลนด์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ก็มีหิมะบางพื้นที่ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าตกตรงไหน คือถ้าเคยเห็นเนี่ยก็คืออยู่บนเขาเลย คือ วันน่ะ ไปได้ไหมมาเส้นใหญ่มาก เส้นเนี้ย แล้วมันก็นุ่มนะคะ มันไม่ได้เป็นไหมคัตตอนนะคะ ไม่ใช่ไหมขนแกะเป็นไหมอะคริลิก แต่ว่ามันนุ่มมาก มันเส้นใหญ่เพราะว่าหนาสองเส้นเลยนะคะ ใส่ คนที่จะไปยุโรปไปญี่ปุ่นนะคะ แบบเนี้ย ได้เลยนะคะ หนา หูไม่ดับ เพราะว่า วันน่ะจะเป็นคนที่หูดับง่ายมากเลย แค่ ถ้าเป็น9องศา10องศาเดินออกจากบ้านเนี่ยหูก็จะดับแล้ว นะคะ แต่ถ้าเดินไม่นานนะไม่ดับ แต่ถ้าเดินนานๆนะดับ นะคะ ก็ออกมาจะเป็นแบบนี้ ภูมิใจเสนอมากเลยทรงนี้ คือมันแบบว่าปุ้มปุ้ยใหญ่ขึ้นมา แล้วก็แบบ กระชับ คือมันนุ่ม <laughs> นุ่มมาก <laughs> ชอบนะคะ ลองจากไหมเกาหลีตัวเนี้ย ชอบตัวเนี้ยวันอะใส่หน้าหนาวแล้วมัน ช่วยได้ช่วยปิดหูหูไม่ดับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่วันถักเองนะคะ แล้วก็วันก็แพนจะถักเพิ่มอีกนะคะ ก่อนหน้านี้วันถักมีหลายลายอื่นด้วย แต่วันให้เพื่อนไปละทั้งหมวกผ้าพันคอก็เลย ไม่ได้เอามารีวิวนะคะ ทรงก็คล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ก็ลอง ตัดสินใจดูว่าเราชอบทรงไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่คุณผู้หญิงนะคะ ที่เห็นเห็นเนี่ยก็จะชอบแบบ ทรงที่ขึ้นที่มันพุ่งขึ้นไปแล้วก็แบบย้วยลงมานะคะ ตัวนั้นก็ฮิตเหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นฝั่งนี้อันนี้เป็นหมวกซื้อมา จะบอกว่า หมวกที่เนี่ย คือแบบว่าไปซื้อใหม่ก้อนละ2 ปอนด์ แต่ไปซื้อหมวก3 ปอนด์ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นหมวกที่ถัก อันนี้ทรงเนี้ยใส่ standard มากวันอะชอบ แต่วันถักไม่เป็นนะคะ เพราะว่าคือวันถักออกมาได้เต็มที่มันจะเป็นลายลายแนวเนี้ย นะคะ มันก็จะคล้ายๆกันเหมือนกัน แต่อันเนี้ยวันชอบวันกี้คือมันถักนานอะ อันเนี้ยถักนานมาก แล้วไหมมันเส้นเล็กอะ อันนี้ก็เลยลองไปซื้ออันนี้มา อันนี้3.99 ปอนด์3.99นะคะ ก็จะประมาณนี้ อะก็ปิด จริงๆก็ปิดประมาณนี้ แล้วก็เอาพวกลงมาประมาณนี้ นะคะ ก็ใส่ได้ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นทรงผู้ชายนะคะ ทรงผู้ชาย อันนี้เป็นหมวกซื้อมา แต่ผู้หญิงก็ใส่ได้ อันนี้เป็นของ partner นะคะ partner วัน ก็อันเนี้ยจะออกย้วยๆ เวลาใส่จะใส่ประมาณเนี้ย อ๋อเห็นเหนียง <laughs> ก็จะประมาณเนี้ย ก็อ้วนอะเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นหมวกหน้าหนาวได้ เพราะว่ามันหนา นะคะ ทีเนี้ยหมวก snow ไม่ต้องหมวก snow ค่ะ ถ้าแบบ อากาศติดลบมากๆ อย่างถ้าเราไปในที่ต่างประเทศนะคะ ปีนี้เชื่อว่าคงไม่มีใคร plan ไปต่างประเทศเท่าไหร่นะคะ มันก็จะเป็นหมวก อันนี้ไม่ถักเองนะคะ มันก็จะซื้อตัวนี้มาไว้หนึ่งตัวนะคะ ข้างในมันก็จะ เป็นเหมือนผ้านาโนบ้านเราอะนะคะ คือรู้ได้ยังไงว่ามันอุ่นนะคะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า มัน เป็นฮีตเตอร์อะค่ะ ก็คือเหมือนถุงมืออะ อันนี้ป้ายมันหายไปแล้ว เพราะตอนวันซื้ออะที่ป้ายมันติดอะมันบอกว่า กันหนาวก็คือเป็นพวกฮีตเตอร์ได้ ไม่ให้ heater heat saver นะคะ แล้วก็ถุงมือนะคะ ซื้อมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ เคยซื้อถุงมือที่เมืองไทยไปญี่ปุ่น นะคะ ที่เป็นหนังข้างในก็เป็นแบบเนี้ยเป็นเหมือนผ้านาโนเป็นแบบนุ่มๆอย่างเงี้ย เอาไม่อยู่มือเย็นมากนะคะที่นี่อากาศเย็นก็มือเท้าเย็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้แบบ ใส่ไปเที่ยวนานๆก็ไม่นะคะ วันก็ไม่ได้ใส่ถุงมือ อันนี้ก็เอามากันไว้ก่อนเผื่อต้องได้ออกไปไหน คือช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ เพราะว่ามันโควิดอะนะคะ ตัวนี้ก็จะหนาว แก้หนาวกันหนาวได้นะคะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็รีวิวจบแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดชอบได้เนาะ ไม่ชอบก็อะไรก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากรู้นะคะ ก็เม้นมาถามได้นะคะว่าลายพวกเนี้ยพี่ไปหามาจากไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าถักเอง คือเดี๋ยววันอะกำลังจะทำคลิป ถักเอง แต่ว่าด้วยความที่ว่า ไม่รู้ว่าจะออกมามันเห็นชัดอธิบาย คือเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเวลาถักออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่า แต่วันจะหาลายนะคะที่มันง่ายๆ ซึ่งเป็นลายนี้นะคะ อลิซาเบธเบนนี่ง่ายมากนะคะ ถักแป๊บเดียวเองนะคะ ใช้เวลาไม่นาน วันจะลงคลิปนี้สอนถัก อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ผ่านมาแวบมาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย